พระนางรูปนันทาเถรี หรือพระนันทาเถรี เอตทัคคะ ในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌาน เป็นคนสวยอยู่ดีๆ ก็กลายมาเป็นพระอรหันต์ได้เฉยเลย เป็นยังไงมาฟังกันนะคะ พระนันทาเถรี เป็นธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นกนิษฐภคินีของเจ้าชายนันทะ พระนามเดิมว่านันทา แต่เพราะนางมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก น่าทัศนา น่ารัก น่าเลื่อมใส พระประยุรญาติจึงพากันเรียกว่า รูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง ชนบทกัลยาณีบ้าง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้นับเนื่องเป็นพระเชษฐาของนาง เสด็จออกบรรพชา ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าแล้ว เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติ ณ พระนครกบิลพัส เทศนาสั่งสอนให้ได้บรรลุมรรคผลตามวาสนาบารมี ทรงนำพาสักยกุมารทั้งหลาย มีพระนันทะ พระราหุล และพระภักทิยะเป็นต้น ออกบรรพชา ครั้นการต่อมา เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะ มหาราชพุทธบิดา เสด็จเข้าสู่พระนิพพานแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมารดา และพระนางยโสธราพิมพา พระมารดาของพระราหุล ต่างก็พาสากิยกุมารี ออกบวชในพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งสิ้น นางจึงมีพระดำรัสว่า เหลือแต่เราเพียงผู้เดียว ประหนึ่งไร้ญาติขาดมิตร จะมีประโยชน์อะไรเล่ากับการดำรงชีวิตในฆราวาสวิสัย สมควรที่เราจะไปบวชตามพระประยุรญาติผู้ใหญ่ของเราจะประเสริฐกว่า เพราะรักญาติจึงออกบวช เมื่อพระนางมีพระดำริดังนี้แล้ว จึงจัดเตรียมผ้ากาสาวพักตร์ เสด็จไปสู่สำนักพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี กราบแทบเท้า กล่าวขอบรรพชาอุปสมบทพระเถรี ก็โปรดให้บรรพชาตามปรารถนา แต่การบวชของพระนางนันทานั้นมิใช่บวชด้วยความศรัทธา แต่อาศัยความรักในหมู่ญาติจึงออกบวช ครั้นบวชแล้ว พระรูปนันทาเถรีได้กราบว่า พระพุทธองค์ทรงตำหนิติเตียนเรื่องรูปกาย จึงไม่กล้าไปเฝ้าพระศาสดา เพื่อรับพระโอวาท เมื่อถึงวาระที่ตนจะต้องไปรับโอวาท ก็สั่งให้ภิกษุณีรูปอื่นไปรับแทน พระบรมศาสดาทรงทราบว่า พระนางหลงมัวเมาในพระสิริโฉมของตนเอง จึงตรัสรับสั่งว่า ต่อแต่นี้ ภิกษุณีทั้งหลายต้องมารับโอวาทด้วยตนเอง จะส่งภิกษุณีรูปอื่นมารับแทนไม่ได้ ตั้งแต่นั้น พระรูปนันทาเถรีไม่มีทางอื่นที่จะหลีกเลี่ยงไปได้ จึงจำเป็นและจำใจไปรับพระโอวาท ทั้งๆที่ไม่ปรารถนา ไปเฝ้าพระบรมศาสดา พร้อมกับภิกษุณีทั้งหลาย แต่มิกล้า แม้กระทั่งจะนั่งอยู่แถวหน้า จึงนั่งหลบอยู่ด้านหลัง พระพุทธองค์ทรงเนรมิตรูปหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ให้มีรูปสิริโฉมสวยงาม สุดที่จะหาหญิงใดในปฐพีมาเปรียบได้ ให้หญิงนั้นดูประหนึ่งว่าถือพัดวีชนี ถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังของพระพุทธองค์ และให้สามารถมองเห็นเฉพาะพระพุทธองค์กับพระรูปนันทาเถรีเท่านั้น พระรูปนันทาเถรีได้เห็นหญิงรูปเนรมิตนั้นแล้ว ก็คิดว่า เราหลงผิดคิดมัวเมาอยู่ในรูปโฉมของตนเองโดยใช่เหตุ จึงมิกล้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ หญิงคนนี้มีความสนิทสนมอยู่ในสำนักพระบรมศาสดา รูปโฉมของเรานั้นเทียบไม่ได้ส่วนเสี้ยวของหญิงนี้เลย ดูนางช่างงามยิ่งนัก ผมก็สวย หน้าผากก็สวย หน้าตาก็สวย ทุกสิ่งทุกอย่างช่างสวยงาม พร้อมไปทั้งหมด พระรูปนันทาเถรี กำลังเพลิดเพลิน ชื่นชม โฉมของรูปหญิงเนรมิตอยู่นั้น พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานให้รูปของหญิงนั้นปรากฏอยู่ในวัยต่างๆ ตั้งแต่เป็นหญิงวัยรุ่น เป็นหญิงสาววัยมีลูก ลูกหนึ่งคน ลูกสองคน จนถึงวัยกลางคน วัยชรา และวัยแก่ง่อม เริ่มมีผมงอก ฟันเริ่มหัก หลังค่อม และล้มลงตายในขณะนั้น ร่างกายมีหมู่หนอนมาชอนไช เจาะกิน เหลือแต่โครงกระดูก พระพุทธองค์ทรงทราบว่า พระรูปานันทาเถรี เกิดความสังเวช สลดจิต เบื่อหน่ายในรูปกายที่ตนยึดถือ แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อน นันทา เธอจงดูอัตภาพ ร่างกาย อันเป็นเมืองแห่งกระดูกนี้ อันกระสับกระส่าย ไม่สะอาด อันบูดเน่านี้เถิด เธอจงอบรมจิตให้แน่วแน่ มั่นคง มีอารมณ์เดียว ในอสุภกรรมฐาน จงถอนมานะ ละทิฏฐิให้ได้ แล้วจิตใจของเธอก็จะสงบ จงดูว่า รูปนี้เป็นฉันใด รูปของเธอก็เป็นฉันนั้น รูปของเธอเป็นฉันใด รูปนี้ก็เป็นฉันนั้น รูปอันมีกลิ่นเหม็น บูดเน่านี้ ย่อมเป็นที่เพลิดเพลินอย่างยิ่งของผู้โง่เขลาทั้งหลาย พระรูปนันทาเถรี ส่งกระแสจิตไปตามพระพุทธดำรัส เมื่อจบลงก็สิ้นกิเลสาสวะ บรรลุพระอรหันตผล เป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าเมื่อพระนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้มีความชำนาญพิเศษในการเพ่งด้วยฌาน ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องเธอไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่าย ผู้เพ่งด้วยฌาน หรือผู้ทรงฌาน คำว่าฌานก็คือการเพ่งอารมณ์จนใจแน่วแน่ เป็นอัปปนาสมาธิ มีสี่อย่างคือ หนึ่ง ปฐมฌาน ฌานที่หนึ่ง มีองค์สี่ คือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกคตา สอง ทุติยฌาน ฌานที่สอง มีองค์สาม ปิติ สุข เอกคตา สาม ตติยฌาน ฌานที่สาม มีองค์สอง คือ สุข เอกคตา สี่ จตุตถฌาน ฌานที่สี่ มีองค์สอง คือ อุเบกขา เอกคตา เมื่อจบเทศนา พระนางรูปนันทาเถรี ได้บรรลุเป็นพระอรหันตผล พระธรรมเทศนาได้เป็นกถามีประโยชน์แก่มหาชนแล้ว ดังนี้แล สรีระอันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูก ทั้งหลายฉาบด้วย เนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มรณะ มานะ และมัคคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วสำหรับคนสวย คนที่ชื่นชอบความสวย หลงไหลในเรื่องรูปกายภายนอก แต่ในที่สุดก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ และมองเห็นแก่นแท้ของความสวยที่แท้จริงภายใน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบช่องของ Thamma Lady นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวดีๆต่อไปเกี่ยวกับสตรีในพระพุทธศาสนา ในพระไตรปิฎกของเรานะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มากันด้วย ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกแอดมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีดวงตาเห็นธรรม สวัสดีค่ะ